สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะครับ ขอให้ขออนุญาตให้คุณลูกค้าได้แนะนำตัว
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็แนะนำกิจการ พอสังเขปเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลินนานามประโคนนะคะ เป็น Assistant Manager นะคะ เอช อาร์ and Admin บริษัท วอลเคโน เทค ไทยแลนด์ จำกัดนะคะ บริษัทของเราผลิตเกี่ยวกับพลาสติกในเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็จะเป็นโลโก้ nameplate ค่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับ พนักงานประมาณเท่าไหร่ครับ
พนักงานประมาณ สามร้อย คนค่ะ
สามร้อย คนถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ก่อนที่นำ Business Plus e-Leave มาใช้เกี่ยวกับลาผ่านเว็บขอโอทีผ่านเว็บก่อนนั้น
ค่ะ
คุณแนนเจอปัญหาอะไรบ้าง
อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่า Volcano เนี่ยใช้ระบบ เอช อาร์ เอ็ม มานานมากกว่า สิบ ปี แต่ว่าเพิ่งได้มาใช้
อืมขอบคุณครับ
e-Leave อยู่ประมาณ สอง ปี
ครับผม
ทีนี้ปัญหาที่เราเห็นก่อนที่เราจะใช้กับหลังใช้อะค่อนข้างชัดเจน
ครับผม
ค่ะถือว่ามีประโยชน์มากๆ
ยกตัวอย่างปัญหาสักข้อหนึ่งได้ไหมฮะ เจอเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะปัญหาคือความซับซ้อนในการทำงาน การทำงานกลับไปกลับมาไม่จบสิ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของกระดาษ แล้วก็เรื่องของการสูญเสียเวลาของพนักงานเนาะก็คือก่อนหน้านี้เราจะใช้เป็น
อืม
paper มีการพนักงานเองจะมีมีกระดาษใบลาสำหรับตัวเองแต่ละคนเนี่ยหนึ่งใบหนึ่งคนหนึ่งใบ ถ้าสามคนก็สามร้อยใบ ทีนี้เวลาที่จะเขียนเขียนใบลาค่ะ เขาก็จะต้องเอามาเบิก จะต้องมี clerk เราจะมี officer ประจำประจำฝั่ง้
โอ
ค่ะ ต้องมาเบิกกระดาษไป พอมาเบิกไปปุ๊บก็เอาไปให้พนักงานเขียน พอพนักงานเขียนเสร็จก็ต้องให้ผ่าน clerk เนี่ยเอามาส่ง
ครับ
นั่นก็คือการสูญเสียเวลาและในการมาเบิกไปแล้วเอามาส่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ยังจะต้องสูญเสียเวลาในการที่ เอช อาร์ เองอะค่ะ จะต้องคีย์ คีย์ข้อมูลลงในระบบ
อ่า เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองเรื่องกระดาษ
อืม
แล้วก็เรื่อง man day เวลาในการทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่
ลาคราวนี้หลังจากที่คุณแนนเนี่ยนำโปรแกรม Business Plus e-Leave มาใช้นะครับ
ค่ะ
มันมีหลายฟังก์ชันแหละ
ใช่ค่ะ
ตัวส่วนตัวคุณแนนเองเนี่ยชอบฟังก์ชันไหนของ e-Leave ผมขอยกตัวอย่างสักหนึ่งฟังก์ชัน
อ่า ค่ะ เราชอบเลยก็คือ e-leave e-leave นี่คือชัดเจน
คือลา
ใช่ค่ะ คือการลาชัดเจนเลยคือในฟังก์ชันอ่ะจะมีการกำหนดระบุไว้ว่าสิทธิพนักงานคนนี้ลาได้แค่ไหน
อ่า
อ่าแล้วพอเกินกำหนดปุ๊บไม่สามารถคีย์ได้
ครับผม
พอคีย์ไม่ได้เท่ากับว่าเราไม่ต้องมานั่งดูกระดาษว่าต้องมานั่งนับเองอะค่ะว่าคนนี้เกินสิทธิ์แล้วต้องส่งใบลาตีกลับไปนะ
อ่าฮะ
แล้วส่งมาใหม่เปลี่ยนการลานะ
อ่าฮะ
แต่พออันนี้ปุ๊บเขาจะเห็นเลยว่าเขามีสิทธิ์แค่ไหนลาได้เท่าไหร่เต็มหรือยังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ ครับผม ครับ
คือเขาจะรู้ตัวเขาเองว่าเขามีสิทธิ์แค่ไหน คีย์มาก็คือไม่ต้องตีกลับ เวลาทำเงินเดือนเราแค่โอนผล
อืม
โอนผลปุ๊บคำนวณได้เลย
ครับแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้คุณแนนต้องเสียเวลาในการที่ต้องค่อยบอกพนักงานว่าเธอมีสิทธิ์การลาเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
เราทำงานวนลูปเดิมก็คือ อันนี้ไม่ผ่านนะคะ เอากลับไปแก้ เราวนลูปอยู่แบบนี้มาหลายปี
ครับผม
ค่ะ
หลังจากที่นำในส่วนของตัว Business Plus e-Leave มาใช้
ค่ะ
นะครับ บริษัทของคุณแนนเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้างฮะ
โหประโยชน์ค่อนข้างเยอะค่ะในเรื่องการลดเวลาการทำงาน เอช อาร์ เองมีเวลาในการที่จะไป improve ในเรื่องอื่น มากกว่าการที่จะต้องมานั่งจมกับการคีย์
เห็นเมื่อสักครู่บอกว่าลดกระดาษอันนี้ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ถามว่าลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ตอบได้เลยว่าลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่มีการใช้กระดาษในการลาอีกเลย
ทั้งลาทั้งขอ โอ ที ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนนี้ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโฟกัสทำงานเราคล่องขึ้น
คล่องขึ้นสะดวกขึ้น
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายก็ลดลง
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
เราลงทุนหนึ่งครั้งแต่ได้ประโยชน์ในระยะยาวเลย
โอ้
แล้วก็ได้ลดเรื่องเวลาการทำงานไปได้ประโยชน์ในเรื่องของการทำงานในส่วนอื่นด้วย
ครับผมขอบคุณคุณแนนมากครับที่
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นำข้อมูลดีๆตรงนี้มาประชาสัมพันธ์
ได้ค่ะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่ง Business Plus หวังว่านะครับลูกค้าที่ได้รับฟังคุณแนนเนี่ยอาจจะนำข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะปัจจุบันนะครับการทำงานของ เอช อาร์ ต้องบอกก่อนว่า Paperless เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าการจะทำ ซี เอช อาร์
ใช่
ก็ตามนะครับแล้วบอกว่า
ใครเซ็นก็ได้
เราบอกเอ๊ะเราทำ ซี เอส อาร์ เราทำไคเซนเราช่วยโลกนะครับช่วยลดทรัพยากรยังไง e-Leave ช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ